สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้กับมีแนวทางตัวเลขมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ เอาบรรยากาศในคลิปนี้ก็จะเป็น อ่าวัด เขื่อนอุบลรัตน์เด้อครับผมอยู่ อ่าทางเขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้องเนาะ ครับกลับไปมาหลายมื้อแล้วครับพี่น้องไปมาหลายมื้อแล้วพอดีให้เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับผม ครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะก็จะมีแนวทางตัวเลข ที่ว่างวดว่างหันเก่ามาเชียร์เอามาลงก็คือ เลข สี่สำนักชนกันครับผมแต่ว่ามีอีกสำนักหนึ่งที่ บ่ชนหมู่แต่ว่าก็เป็นเลขล่างครับผมถิ่มบ่ได้ครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันคือกันครับผมห้าสำนักก็ว่าได้ครับผมแต่ว่า ชนอยู่สี่สำนัก ก็จะมาคือเก่าแหละครับพี่น้องเนาะครับ งวดว่างหันเขามาหาสำนักก็มี พ่อเซียนสุพรรณครับผมก็มีแปดสามอยู่ครับผมชุดเต็มของเพิ่น พ่อเซียนสุพรรณ ปูสามแปดครับพี่น้องเนาะปูสามแปดก็มาครับผมชุดเต็มคือกันแปดสามสามแปด ครับ แล้วก็ พ่อวังน้ำเขียวครับผมนี่ก็เขาครับผมพ่อวังน้ำเขียวเขาแปดสาม แล้วก็พ่อเซียนหนองคายครับผมเขาตัวประกบแปดได้ครับผมเพิ่นให้วิ่งสองครับ แล้วก็ปูศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะ ปูศรีสะเกษนี่เพิ่นหลุดครับผมเพิ่นให้บนลงล่างครับแต่ว่าก็จะมาคือเก่าครับพี่น้องเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งไปนำกัน ครับห้าสำนักครับผม ก็เหมือนกับงวดว่างหันแหละครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันก็มาหาสำนักครับผมเหล็กลาง ครับ แล้วก็จะมีอีกสำนักหนึ่งที่บ่คือหมู่เอาไว้เอาไว้มา กันเบิ่งครับพี่น้องเนาะเอาไว้กัน กันเหนียวกันผาดครับผม เอาอาจจะไล่ตาจังน้อยได้ครับผมพอดีเทิงยางเทิงทายครับผม ครับ เอาครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะไป รับชมรับฟัง แนวทาง ครับเลขล่าง สี่เซียนอ่าห้าเซียนครับผมในคลิปนี้ ครับ น้ำเชียร์เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ครับนี่ครับไปเบิ่ง ตัวเลขนำกันเลยครับพี่น้องเนาะเอาเริ่มไปครับผมเก่ามาเชียร์ก็มีพิเศษให้ได้อครับผมพิเศษให้ ครับก็คือว่าคัดมาให้พี่น้องซี่ พิจารณาเบิ่ง เลขล่างครับพี่น้องเนาะอาจสิกันเหนียวไว้บนแน่ก็ดีครับผมนี่คือเอามาแถมถ่ายพิเศษให้ครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้กันเลยครับ อ๋อครับพี่น้องครับผมถือว่าเป็นการทบทวนไปในตัวครับพี่น้องเนาะ เอาเป็นสำนักแรกครับผม พ่อเซียนสุพรรณงวดว่างหันเพิ่น เข่าลางได้ครับพี่น้องเข่าลางชุดเต็มครับ สามแปดครับพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้ประกบซื่อๆครับผมนี่ เป็นประกบสองหกสองแปดครับผม งวดนี้ครับพี่น้องเนาะ ก็ได้เอาเน้นไปที่เลขล่างก่อนนะครับผมเลขบนพี่น้องที่มักอะจัดน้ำเพลินครับผมเพิ่นให้เม็ดเดียวศูนย์ห้า ครับ ส่วนเลขล่างก็จะมี นี่ครับผม เก้าศูนย์นี่ครับพี่น้องเนาะเก้าหางสิครับผม ครับ หรือว่าศูนย์หางสิเห็นหลายเด้อครับผมนี่พอเซียนสุพรรณก็ เป็นสำนักแรกครับพี่น้องเนาะในหาสำนักสี่สำนักที่จะนำเสนอนี่ เบิ่งที่เลขล่างเด้อครับพี่น้อง เบิ่งที่เลขล่างครับผมคลิปนี้ นี่ครับ เพิ่นจะเน้นไปติดเก่าทั้งนั้นเลยครับพี่น้องเนาะเก่ากับศูนย์ ครับ บัดนี้ สำนักแรกผ่านไปครับผม มาปูสามแปดครับพี่น้องเนาะปูสามแปดงบว่างหันก็ คล้ายๆกับพอเซียนสุพรรณนะครับผม เพิ่นบ่เพิ่นบ่จับเก้าสามอ่าแปดสามครับผมนี่เพิ่นจับเก้าสาม ครับแต่ว่าถือว่า เขาเด้อครับผมเลขปูงวดว่างหันปูสามแปด งวดนี้เพิ่นปล่อยให้แต่หลายมือแล้วครับผม อันนี้เพิ่นเขียนไว้ล่างไว้ทั้งเทิงนะครับผมเพิ่นให้ลงล่างก่อน เพิ่นบอกเรียงเลขล่างเก่ามาเชียร์ก็เลยเขียนล่างก่อน นี่เพิ่นให้ สองคู่นี่ครับผม หกเก้ากับ ศูนย์เก้าครับ ก็ติดศูนย์เก้าครับพี่น้องเนาะชนกันครับ ชนกันครับ อ่า พอเส้นสุพรรณอยู่ครับผม ครับ เลขบนก็งามเลยครับผม งามครับพี่น้องเนาะ ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่นี่ครับผม สำนักที่สองนี่ครับผมก็มีความเหมือนกันกับพอเส้นสุพรรณแล้วโพสามแปดคือศูนย์เก้าครับ พ่อวังน้ำเขียวครับพี่น้องเนาะ วังหันเพิ่นกับเข่าแปดสามครับผมนี่ อ่าสองสำนักวังหันกับเข่าแปดสามนะครับผมแปดสามสามแปดคือกัน วันนี้พอวังน้ำเขียวครับผมที่ลงคลิปไป นี่ครับ ศูนย์กับหนึ่งครับพี่น้องเนาะตัววิ่งของเพิ่นเพิ่นเป็นสายวิ่งครับผมแต่ว่าเพิ่นก็ นานๆก็จะประกบให้ครับพี่น้องเนาะ คือคลิปแรกที่เพิ่นมา เพิ่นให้วิ่งหากับสองกับเขาสามสองแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ประกบ งวดล่าสุดเพิ่นประกบให้กับเขานี่ครับผมแปดสาม งวดนี้กับประกบคือกันครับพี่น้องเนาะก็มีศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งครับผม ก็ถือว่าติดอีกแล้วครับพี่น้องเนาะสามสำนักแล้วคือกันอยู่ ครับปูสามแปดพอเซียนสุพรรณ ศูนย์เก้า ปูศรีสะเกษครับผมงวดว่าหันเพิ่นให้บนลงลางนะครับผมสามแปด ครับ นี่ที่เพิ่นบ่คือหมู่ครับผมเด็กลางเพิ่น งวดนี้ก็มาทิศทางเดียวกันอยู่ครับพี่น้องเนาะ หนึ่งเก้าครับผม หนึ่งเก้า นี่ครับ หนึ่งเก้าครับพี่น้อง เลขกำลังวันอาทิตย์เพิ่นนี่ครับผม น่าสนใจเด้อครับพี่น้องหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดเก้า ครับ ของปู่ศรีสะเกษครับ แล้วก็ สี่สำนักคือกันล่ะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งสำนักที่ห้าครับพี่น้อง สำนักที่ห้า บ่คือแล้วครับผมบัดนี้บ่คือหมู่แล้ว ครับเพิ่นให้วิ่งล่างสาม ประกบ สี่กับเจ็ดครับพี่น้องเนาะได้สามสี่สามเจ็ด ครับมีเส้นน้องค่ายนะครับผมบนบ่คือหมู่ครับ หรือว่าเพิ่นจะขึ้นบนอีกครับพี่น้องเนาะหรือว่าเลขเพิ่นจะ หาอยู่ล่าง หาเขาผู้เดียวครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่คือหมู่ครับ สามสี่กับสามเจ็ดครับผม เนี่ยครับพี่น้อง อ่า สี่สำนักเมื่อกี้คือกันหมดเลยครับผมเนาะครับผม ก็คือติด เก้าหนึ่งเก้าศูนย์อยู่นี่นะครับผม ครับ หนึ่งศูนย์ครับแต่ว่าเส้นน้องค่ายเพิ่นจะมา สามสี่สามเจ็ดครับผม นี่ครับ ของปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะนี่ของปู่ศรีสะเกษ ขอว่างน้ำเขียวนี่ครับ ปูสามแปดครับพี่น้อง นี่เลขล่าง หกเก้า ศูนย์เก้า โอ้ถ้าออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์มืออื่นนี่ เตรียมเฮแล้วครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิเป็นเก้าศูนย์หรือจะศูนย์เก้าเท่านั้นครับผมปัญหาครับ นี่พอเซียนสุพรรณนี่ครับพี่น้อง นี่ก็แมน นี่ครับผม จิตาล่าจังน้อยนะครับผมต้องเบิ้งค่อยๆเบิ้งไปที่เขามาเชียร์เบิ้งให้แต่แรกๆครับผม นี่ถ่ายภาพร่วม พ่อเซียนสุพรรณพ่อวังน้ำเขียวปู่สามแปดครับผม ครับ เซียน หนองคายพ่อปู่ศรีสะเกษครับ เอาครับพี่น้อง มีเลขชุดหนึ่ง มักนำบ่ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาให้เบิ้งครับผม เลขชุด ล่างบนก็ได้เด้อครับผมเบิ้งกับบนก็ได้แต่ว่ามักสิมักล่างกว่าครับผม สองตัวล่างชุดพิเศษในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ รวบรวมมาให้ไว้ในนี่ครับผมที่เบิ้งเมื่อกี้นี่ครับพี่น้องเนาะ ก็จะมีสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า สี่เก้า เก้าศูนย์ครับผม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดครับผมมักนำบ่ครับพี่น้องเก้าคู่นี่ ครับเลขล่างกันบนก็ได้เด้อครับผม ครับกันบนก็ได้ ครับ แต่หลายท่านจะว่า อ่า ถ้าติดศูนย์ลงล่างครับผมก็เบิ่งครับพี่น้องเนาะมีสี่ศูนย์ อ่าเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ ครับ ถ้าติดหนึ่งมันจะขึ้นบนครับผมกับมี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดอ่าสี่เจ็ดกับสี่เก้านี่ อ่าติดสี่ครับผม นี่ครับ เอาจุดพิเศษครับพี่น้องเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งเก้าชุดนี้ครับมักบ่ครับพี่น้องเนาะ ครับถามเก่ามาเชียร์กับมักพี่เด้อครับผมครับคิดว่า อ่าจิบติดอยู่ครับพี่น้องเนาะบ่ล่างกับบนครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับก็เอามาให้พี่น้องซี่พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะนี่ครับผมวัดเขื่อนอุบลรัตน์ อ่าสะพานหินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านปีครับผม ครับเอา ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับพี่น้อง ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดครับพี่น้องเนาะคลิปนี้เป็นเลขล่างครับผมพร้อมกับชุดพิเศษเก้าคู่ เน้นบนกันล่างครับผมให้พี่น้องที่ อ่าก็มาเชียร์มาสรุปให้เบิ่งครับผมขอให้โชคดีเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ